ไปมาผมแก่กว่าพี่หนุ่มอีก
เอามาช่วงนี้ลูกอาจารย์จำนงน้อยแก้วสอดสีลูก
ใครตบมือขอให้ถูกหวยครับ
วันนี้ไม่ยังไม่ได้แสดงครับพรุ่งนี้จะแสดง
สวัสดีครับ เหนื่อยครับวันนี้เหนื่อยน้องโดมก็เหนื่อยด้วย
วันนี้ท่องคาถาคุณฝนอยู่
ฟังสักเพลงเดียวเลยนะครับ
เป็นไร พ่อคนที่สองของผม
อยู่ด้วย ความรู้สึกลูกพ่อแก่
แล้วก็ขอด้วย
ก็ทำให้หลานชายนะครับน้องเวียเขา ก็ขอฝากไว้ด้วยน้องชายโดมน้องไว้
ใครจะดีก็ช่วยอาจารย์จำนงน้อยนะครับตอนนี้รถเสียอยู่ตรงบางใหญ่นะไป
อ่าอยู่ที่สายใต้
ทิ้งรถอยู่บางใหญ่ซะแล้ว โถจานเอ้ย
ใต้แสงไฟส่องผมจับไม่ร้องลิเกมา เพื่อขอรับความเมตตา กับพี่ที่มา ชมลิเก หากินเลี้ยงท้องช่วยครอบครัวที่ยัง ส่วนเส มาเป็นเพลงลิเก หากินแบบคนกลางคืน นอนไม่เต็มตื่นถึงเหนื่อยจะฝืนทนไป แม่แม่นั้นไม่สนใจ ลิเกอยากหลายต้อยต่ำ ไม่มีแม่ยก มาตบมาลัย เป็นพัน ลิเกอย่างผมมันมีกรรม ได้แต่ยืนช้ำ หัวใจ ร้องเพลงถูกใจ จึงได้มาลัย ของขอ คนลุกไม่รอ
ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณ
ต้องรอคิวหลังที่ไม่สนใจ
อาจารย์เปิดงานนี้แหละ
แม่มาประจำก็เลยจึงมี มาลัยค่าตัวไม่พอง ยาไส้ แต่ใจผมไม่ ล้วนเล พระเอกลิเก ไม่หวังจะเท่เกินใคร ขอสิทธิ์แค่ยืนถือไม้ ขับกล่อมไม่ให้ว่าเว
โอ้โหอาจารย์จำนงน้อยเปิดด้วย
สายสาย ตาผมตกทำไมแม่ยกมาครับให้ล้วนเล ชีวิตเพลงลิเก ต้องโหนรถเมล์ไปร้องลำ
ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้พระเอกจำนงน้อยแก้วสอดสี
คนคนรู้จักนะครับผม เพื่อนๆแล้วก็น้องๆหลานๆของ ขอบคุณเจบูศิริจานะครับขอบคุณองค์โอสิทธิเอกชัยบุญชูนะครับวันนี้มาไม่ได้นะขอไปเลยพรุ่งนี้ก็พบกับอำนวยอำนาจแล้วก็ พระเอกใจดีท่านคนเทพบัญชามาให้สองวันเลยนะผมขอบคุณมาก แล้วก็โอนพเก้านี่ก็ก็ยังไม่รู้เนาะเอกพงศ์อลงกรก็เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่ง
อ่าเด็กๆครับ ช่วยขโมยรองเท้าพี่หนุ่มเทพบัญชานะฮะไม่ให้รีบกลับ
ก็ไม่กลับหรอกครับผมพรุ่งนี้ก็มาอีกวันหนึ่งมาช่วยครับก็เหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ตังค์เดี๋ยวผมขอตังค์ผมเด็กๆนะผมขอตังค์เขา
พระเอกลิเก ไม่หวังจะเท่เกินใคร ขอสิทธิ์แค่ยืนถือไม้ ขับกล่อมไม่ให้ ว่าเว น้ำตาผมตกทำไมแม่ยกชอบล้วนเล ชีวิตเพลงลิเก ต้องโหนรถเมล์
ไปนับรางวัลเขาทำไม
ไปร้องลำขอบคุณน้ำใจทุกพวงนะครับแล้วก็
ไปนับรางวัลเขาทำไม
พอค่าซ่อมรถแล้วครับ
ด้วย สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้พระแก่คุ้มครองนะพรุ่งนี้มีเวลาว่างก็มานั่งชมกันนะครับ
ครับผม
รับรองสุขแน่นอนขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้
ครับ ขอเสียงตบมือพลเอก